สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆกันอีกเช่นเคย สำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ คือว่า พวกผมจะเป็นลูกครึ่งไทยจีนนะครับ ป้าของผมนั้นแกจะเป็นคนจีนแท้ๆส่วนม้าของเสี่ยไอซ์กับม้าของผมนั้นเป็นคนไทยอีสานครับ พวกผมก็เลยมีเมียเป็นคนอีสานตั้งแต่เสี่ยไอซ์และเสี่ยบาส จนกระทั่งในวันหนึ่งฝั่งพ่อกับแม่ของแฟนของผมนั้น ก็โทรมาบอกว่าคุณยายเสียแล้ว แฟนผมก็เสียใจมาก เพราะเขาบอกว่ายายเลี้ยงเขามาตั้งแต่ยังเล็ก ผมก็เลยขออนุญาตเสี่ยไอกับเสี่ยบาสไปบ้านของแฟนประมาณ1อาทิตย์ แฟนผมนั้นก็เลยบอกว่าเสี่ยไอกับเสี่ยบาสและเจ๊ปากับเจ๊บีไปด้วยนะคะ เสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็เลยตอบตกลง พวกผมก็เลยเก็บเสื้อผ้ากัน และก่อนที่จะออกเดินทางนั้นเสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็กำชับลูกน้องเรื่องของงานว่า ไอ้แว่นไอ้เนม ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าสงสัยอะไรให้โทรมาหาเสี่ยเลยนะ เสี่ยบาสก็ยังบอกอีกว่า และถ้างานเสร็จตามเป้าแล้ว เดี๋ยวเฮียจะพาไปเที่ยวทะเลนะ ลูกน้องก็ตอบพร้อมกันเลยว่าครับเฮีย ผมจะดูแลงานให้เรียบร้อยเลยครับ และพวกผมก็เริ่มออกเดินทางในตอนค่ำๆ และมาถึงบ้านของแฟนผมในตอนสายๆของอีกวัน ขับรถกระบะกันมาทั้ง3คัน พอถึงบ้านพวกผมก็จอดรถและช่วยกันขนของเข้าไปในบ้าน บ้านแฟนผมนั้นเขาจะแบบว่าเหมือนดูดวงเล่นเลี้ยงผีอะไรประมาณนี้แหละ จนกระทั่งเจ๊ปากับเจ๊บีก็อุ้มลูกเข้าไปในบ้าน พอก้าวเข้าไปในบ้านเท่านั้นแหละก็ร้องจากกันมาเลย ปกติน้องเฟิร์สกับน้องบีมจะไม่ค่อยร้อง จะร้องก็แค่ตอนหิวนมกับไม่สบายแค่นั้น และพวกผมก็เดินตามกันเข้ามา เสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็พูดกับแฟนผมว่าที่บ้านเราเล่นของหรอ แฟนผมก็ตอบว่าใช่ค่ะ เสี่ยบาสก็เลยบอกว่า ของแรงซะด้วย แฟนผมก็บอกว่าค่ะค่ะ และพ่อกับแม่และญาติญาติก็เข้ามาทักทาย จากนั้นเสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็ขอตัวไปอาบน้ำ พอพวกแกอาบน้ำเสร็จ ก็พากันไปนั่งกินเบียร์กันอยู่ที่หลังรถของเสี่ยไอ นั่งคุยกันไปดูดบุหรี่ไฟฟ้ากันไป จนกระทั่งเขาหันไปพร้อมกันเลย บนชั้นสองของบ้าน ผมก็ไปอาบน้ำส่วนเจ๊ปากับเจ๊บีและแฟนผมก็คุยกันกับผู้ใหญ่อยู่ในบ้าน ในตอนนั้นผมได้ยินเสียงคนแก่ผู้หญิง พูดเป็นภาษาอีสานนะครับ แปลไทยได้ว่า เอ็งอย่ามายุ่งกับผีที่เลี้ยงเอาไว้ ต้องมีคนรับช่วงต่อ ผมอาบน้ำเสร็จก็รีบแต่งตัว และก็หยิบเบียร์ไปนั่งกินกับพี่ชาย และผมก็เลยถามเสี่ยไอกับเสี่ยบาสว่า เลี้ยงผีเนี่ยเลี้ยงยังไงหรอครับ พวกเสี่ยเขาก็หันมามองหน้าผม แล้วเขาก็บอกผมว่า อย่าบอกกูนะว่ามึงได้ยินเสียงคนแก่กระซิบที่ข้างหู ผมก็น่าเสียเลยครับ และบอกว่าใช่ ใช่เลยเสี่ย เสี่ยไอ้กับเสี่ยบาสก็เลยบอกว่า กูก็ได้ยินตั้งแต่ที่กูจุดธูปแล้ว และพวกผมก็นั่งคุยกัน สักพักเจ๊ป่ากับเจ๊บี ก็อุ้มน้องเฟิร์สกับน้องบีมาให้ แล้วก็บอกว่า อยู่กับป๊าป๊าก่อนนะลูก เดี๋ยวมามีไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวมามีมาหานะลูก แล้วพวกแกก็เข้าไปอาบน้ำแต่งตัวกัน เสี่ยไอซ์ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพวกเจ๊มันอาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า แฟนผมก็เลยบอกว่า นี่ไงเสี่ยกับข้าวเต็มเลย พวกเสี่ยไอซ์ก็เลยบอกว่า กับข้าวงานศพ พวกเสี่ยกินไม่ได้หรอก แฟนผมก็เลยพูดต่อว่า เอ้าหรอคะ งั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวไหม ขับรถตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ขับเข้าไปสัก200 เมตร จะมีร้านอาหารตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่ค่ะ แฟนผมก็เดินเข้าไปในบ้าน และทุกคนในบ้านก็หันมามองกันเป็นตาเดียวเลย และแฟนผมก็เดินออกมาตามเสี่ยไอกับเสี่ยบาสและบอกว่า พ่อแม่มีธุระสำคัญจะคุยกับเสี่ยค่ะ พวกเสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็เลยอุ้มลูกเข้าไป พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่า อาจารย์ช่วยหน่อยนะ เอาผีพวกนี้ไปไกลๆเลยกลัว เสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเรียกผมอาจารย์เลย เรียกชื่อผมปกติดีกว่าครับพ่อ พ่อก็เลยถามว่า แล้วไอ้กับบาสมีอาคมแค่ไหนล่ะ เสี่ยไอ้กับเสี่ยบาสก็บอกว่า ผมก็พอมีแค่นิดหน่อยนะครับ คุณตาสอนทั้งทำทั้งแก้ และพวกผมก็เคยเป็นสัปเหร่อและก็เข้าไปนั่งสมาธิในป่าตั้งแต่อยู่ป.3 แล้ว ทุกคนเขาก็โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ผมก็เลยบอกว่า ตอนผมเข้าไปอาบน้ำนะผมได้ยินเสียงคนแก่ แม่ก็เลยพูดแทนผมว่า เขาบอกว่าต้องมีคนเลี้ยงผีต่อจากเขาใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยตอบว่าครับครับ พอดีจังหวะนั้นเจ๊ป่ากับเจ๊บีอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็มาอุ้มลูกต่อ และพ่อกับแม่ก็พาขึ้นไปชั้นสองของบ้าน จะเป็นห้องโถงโล่งๆ แล้วก็จะมีชุดวางเศียรต่างๆกระถางธูปฝั่งหนึ่งจะเป็นจานสังกะสีมีดอกไม้ธูปเทียนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกุมารทองต่างๆแม่ก็เลยบอกว่า นี่แหละอาจารย์ของที่บ้านก็แบบนี้ และเสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็พูดพร้อมกันเลยว่า เลี้ยงปอบด้วยหรอครับ ทุกคนตอบว่าใช่ เสี่ยไอก็เลยบอกว่า เดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จ ให้เตรียมอาหารข้าวหวานธูปเหล้าขาวบุหรี่ลาบเลือดข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดปล่อยพวกนี้ไปให้ พวกผู้หญิงก็มาช่วยกันทำส่วนพวกผมนั้นกินส้มตำปลาช่อนแดดเดียวทอดเนื้อทอดผักสด และเสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็ขึ้นไปทำพิธีข้างบน ก่อนพวกแกจะขึ้นไป พวกแกจะถอดสร้อยทองของพวกแกออกมาใส่เอาไว้ให้เมียแก และบอกว่าห้ามส่งเสียงดังห้ามขึ้นไปกวนนะเดี๋ยวจะลงมาเองทุกคนก็พยักหน้า และพวกผมก็อยู่ข้างล่างกับโลงศพยายแม่งเอ้ยใจคอผมไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย และแม่ก็ทำปาก เบาๆ ได้ยินท่องเป็นภาษาไม่เขมรก็ขอม ท่องแบบยาวมาก และก็ท่องแบบเร็วมาก และได้ยินเสียงคนกินข้าวแบบว่าตะกะตะกามครับ แบบซดน้ำ และก็ได้ยินแต่เสียงท่องคาถาท่องกันไปเรื่อยๆจนเสียงเงียบและเสียงทุกอย่างก็หายไป น้องเฟิร์สกับน้องบีมก็เงียบแล้วก็หลับไปเลย สักพักพวกเสี่ยก็เดินลงมา และถามว่า ป่าช้าไปทางไหนครับ พ่อกับแม่ก็บอก จากนั้นเสี่ยไอ้กับเสี่ยบาสก็บอกว่า เดี๋ยวตะวันตกดินจะเอาไปฝังให้ ส่วนเศียรต่างๆนะก็ให้บริจาคให้วัดถือเป็นทาน และพวกแกก็ยังบอกอีกว่า ต่อไปนี้ผีจะไม่มากวนอีก และพอตอนเย็นแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปพร้อมกับถุงย่ามสีดำข้างในก็จะเป็นพวกตุ๊กตากุมารสักพักแกก็กลับมา และก็เอาจานปอบไปฝังเอาไว้ที่ท้ายสวนหลังบ้าน จากนั้นพวกแกก็มานั่งกินเหล้า โดยที่ในงานก็ปกติ และพวกเสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็เดินไปฉี่ พระท่านก็เลยบอกว่าทำถูกแล้วโยม ให้เขาอยู่ในที่ของเขา ทุกคนก็มองหน้าเสี่ยไอกับเสี่ยบาสเป็นตาเดียว และหลังจากวันนั้นจนถึงวันเผา ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ พวกผมก็พากันกลับมา หลังจากนั้นแฟนผมก็โทรไปหาพ่อกับแม่เขาอยู่บ่อยๆ ทุกคนในบ้านก็บอกว่า ไม่เคยเจอผีพวกนั้นและเสียงต่างๆก็ไม่มีมากวนอีกเลย เอาละค่ะ เรื่องราวของเจอดีที่บ้านแฟนก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ แต่อย่าเพิ่งลุกไปไหน ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวเราไปรับฟังกันต่อเลยค่ะ ในกลุ่มเพื่อนผมจะมีอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าไอ้ต้น ไอ้ต้นมันจะเป็นคนที่กวนๆปากหมา และก็ชอบพูดอะไรที่ไม่คิด ในวันหนึ่ง พวกผมก็รวมกลุ่มกันไปเที่ยว แล้วก็จะมีศาลอยู่ศาลหนึ่งข้างทาง เห็นคนมากันเยอะอยู่พอสมควร จนการปากหมาของมันก็เกิดเรื่อง มันก็จุดธูป แล้วก็บ่นอะไรของมันสักอย่าง แล้วก็พูดส่งท้ายอีกว่า ถ้ามันได้ที่มันขอ มันจะเอาหัวหมู2หัว ไก่ต้ม2ตัว เหล้า285 2กลมมาให้ และพอมันปักธูปเสร็จ ผมนั่งใกล้ๆมันพอดี ผมเนี่ยเสียวสันหลังวูบเลยครับ และพวกผมก็ขับรถกันต่อ จนถึงที่พักก็เอากระเป๋าไปเก็บ แล้วก็เอาเหล้าออกมากินกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งพวกเสี่ยไอกับเสี่ยบาสเจ๊ป่ากับเจบีขับรถมาถึง เขาก็ขนของเข้าห้องเขา และพวกแกก็เดินมาหาพวกผม และพวกเพื่อนผมก็ยกมือไหว้พวกเสียและเจเจ เสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็รับไหว้นะ จากนั้นพวกผมก็นั่งกินเหล้ากันต่อ อยู่ดีๆ ผมได้ยินเสียงคนแก่พูดว่า อย่าลืมที่พูดกับกูนะ ผมก็สะดุ้ง และเสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็พูดว่า นานๆจะได้มาเที่ยวโต้รุ่งกันนะ เสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็ยังบอกอีกว่า ผู้หญิงเข้าไปนอนในบ้านเล่นไพ่กัน ส่วนพวกเราก็นั่งทำอะไรกินกัน พวกเพื่อนๆผมก็บอกว่า ได้ครับเสี่ย คือเพื่อนผมจะเรียกตามผมนะครับ จนกระทั่งเช้า พวกผมก็เข้าไปอาบน้ำ และก็แต่งตัว และก็ออกมารอพวกผู้หญิง สักพักพวกเจ๊ป่ากับเจ๊บีก็อุ้มลูกออกมา และคนที่ออกมาเป็นคนสุดท้ายก็คือไอ้ต้น ตัวมันซีดมาก จนเจ๊ป่ากับเจ๊บีสะกิดผัวเขาดู เสี่ยบาสก็เลยถามว่า ต้นเป็นอะไรเปล่าวะ ต้นมันก็ตอบว่า เปล่าครับเสี่ยสบายดีครับ และเสร็จแล้วทีนี้ พวกผมก็ขับรถออกไปกินข้าวเช้ากัน พอกินเสร็จเสี่ยไอก็บอกว่า ไปวัดกันดีไหม จากนั้นก็ขับรถกันไปจนถึงวัดนั้น ก็ลงเดินเล่นไปมุมนู้นมุมนี้บ้าง จนกระทั่งเสี่ยไอก็ถามว่าไอ้ต้นไปไหนวะ และเจ๊ปาก็ชี้ไปเห็นว่ามันเดินอยู่ แล้วก็พูดว่าผมกลัว ผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้วครับ พระรูปหนึ่งท่านก็เลยเดินออกมาและบอกว่า เขาไปสัญญาอะไรเอาไว้ล่ะโยม เขาถึงได้มาตามเอาชีวิตแบบนี้ และพวกผมก็ช่วยกันจับ แต่ก็หลุดจนเสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็บอกว่า เดี๋ยวกูเอง จังหวะที่พวกแกจับแขนไอ้ต้น ผมสังเกตเห็นว่า แกท่องอะไรไม่รู้ และต้นก็นิ่ง และก็เดินตามพวกผมมา แล้วก็พากันไปที่กุฏิของหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ได้บอกว่า พอตัวนี่โยมจับเขาได้ ผมก็งงอะไรวะ หลวงพ่อพูดแปลกๆ แต่ต้นก็ยืนขึ้น และต้นก็พูดเป็นเสียงที่เข้มขลังดูมีอำนาจว่า กูจะเอามันไปอยู่เป็นบริวารของกู และต้นก็ล้มลงตึง และเสี่ยไอ้กับเสี่ยบาสก็บอกว่า ไอ้ต้นไปบนอะไรวะ ใครรู้บ้าง ผมก็เลยเล่าให้พวกแกฟัง แกบอกว่า รู้ว่าทำไม่ได้ อย่าใช้คำว่าบน ให้ใช้คำว่าขอ และหลวงพ่อก็พรมน้ำมนต์ให้ และก็ท่องอะไรสักพักจนมันตื่นขึ้นมา พวกผมก็เลยพามันไปหาหมอ และหมอก็บอกว่าเพื่อนผมอาจจะมีความเครียดปนกับพักผ่อนน้อย หมอก็จัดยาให้ชุดหนึ่ง และพวกผมก็พากันเดินทางกลับบ้าน ไปส่งต้นที่บ้าน จากนั้นพวกผมก็พากันกลับมาบ้าน ก็จะมีเสี่ยไอซ์เสี่ยบาสเจ๊ปาเจบี และผมแฟนผม และก็เสี่ยต้อม เพื่อนเสี่ยไอซ์กับเสี่ยบาส และเจ๊พิมพ์ เมียของเสี่ยต้อม พวกผมก็นั่งคุยกัน จนกระทั่งทุ่มกว่าๆพ่อกับแม่ต้นก็โทรมาเบอร์ผม แล้วก็บอกว่า ต้นผูกคอตายกับพัดลมเพดาน พวกผมทุกคนก็แบบตกใจ ฮะ เป็นเสียงแบบประสานเสียงกันมาก แล้วก็พากันไปโรงพยาบาล พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่า พ่อฝันเมื่อคืน พ่อฝันเห็นต้น มาบอกในฝันว่า ผมมาลาเข้ามารับผมไปอยู่ด้วย พ่อกับแม่ก็เลยใจคอไม่ดี แล้วจนพ่อแม่กลับมาจากทำธุระ ก็มาเจอต้นเสียแล้ว ทุกคนก็เศร้าเสียใจมาก ผมก็คิดนะว่า ต้นบ่นว่าอะไร หรือต้นจะพูดเล่น โดยดูเท่าไม่ถึงการ และคนที่พ่อพูดว่าเขามารับต้น เขาคนนั้นเป็นใคร สารดอหรือบริวารของท่าน ผมก็งง ปัจจุบันต้นเพื่อนผมก็ได้เสียชีวิตแล้วนะครับ เมื่อ2 ปีที่แล้ว และใครที่บ่นอะไรเอาไว้ ก็อย่าลืมไปแก้บนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนต้นเพื่อนผม เอาละค่ะ เรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณผู้ฟังได้ฟังกันแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปนี้แล้วกันนะคะ สำหรับในค่ำคืนนี้ก็ฝากคุณผู้ฟังดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้ว วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดี สวัสดีค่ะ